เต็มๆไป 475 แล้ว 4 คอมโบแบบ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น วิดีโอต่อไปนี้มีภาพเสียงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี
สวัสดีเพื่อนๆชาวสล็อต XO ทุกๆคนนะครับ ก็กลับมาอยู่กับช่องปุ๊ระเบิดดวงเช่นเดิมนะ วันนี้ก็อยู่กับเฮียปุ๊คนเดิมนะครับ เดี๋ยวพาจัดกับ เกมโรม่านะครับนะ เกมที่ปุ๊นะครับชอบที่สุดเลยเนอะ <laughs> วันนี้นะครับก็มากับทุน 300 นะเพื่อนๆ เดี๋ยวปุ๊จะพาจัดกันนะครับ ทุนเท่าไหร่นะครับ ในต้นเดือนดีที่สุดแล้วนะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำในการนำทุนโอ้โหดอกแรกมานะครับ 4.5 ไปก่อนเลยนะครับ เอาเราได้โล่มาแบบนี้อีกเกือบเต็มลายนะครับผม เปิดประเดิมได้สวยๆจะมีคอมโบไหมเอายังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับนะ เงียบๆไปนะครับได้ 21 บาทมาก่อนนะครับ การเลือกทุนนะครับในช่วงต้นเดือนนะครับถ้าจะให้แนะนำเลยนะครับ ในตอนนี้นะแนะนำทุน 200 นะครับถึง 300 นะ เป็นทุนที่ค่อนข้าง เซฟนะครับที่สุดแล้วนะครับในการเล่นในช่วงนี้นะ เอาโหดอกนี้น่าจะได้ โอ้โหแล้วไหมาคนละลายกันนะครับไม่น่าเลยนะ ในช่วงนี้นะครับทุน 200 ถึง 300 นี่ถือว่า โอเคสุดแล้วนะครับจากที่ปุ๊ลองเล่นมา เนื่องจากนะครับ การเล่นทุนร้อยนะครับนะต้องบอกว่าปุ๊เองก็เป็นคนชอบเล่นทุนร้อยมากนะ แต่เราลองเล่นดูแล้วนะครับช่วงต้นเดือนมานี้นะ100นะครับเอาไม่อยู่จริงๆนะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะให้แนะนำทุนร้อยนะครับตอนนี้นะแปะแมวนะครับหรือซูฟีไคเชนนะกำลังโอเคเลยนะครับ มีเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆในแปะแมวนะครับเดี๋ยวมาบอกในคลิปถัดไปนะครับนะ ส่วนในโลมานะครับการเล่นทุน 200ถึง300นะครับ ทำไมเราถึงเอาทุนเท่านี้มานะครับเพราะในการเล่นทุนร้อยแล้วนั้นนะ ยื้อไม่สุดนะครับเกมช่วงนี้ในโลมาต้องยืดเวลาสักหน่อยนะครับและก็ต้องเล่นเบ็ดสูงสักหน่อยนะครับ ไล่ 1.5 นี่เริ่มแบบไม่ค่อยเข้าแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ปุ๊แนะนำนะครับนะให้เอา ทุนมาสัก 200 นะครับเราเริ่มเบ็ดสัก 6 นะครับหรือ 4.5 นะครับแบบคลิป วันนี้นะครับที่ปุ๊นำมาลงนะครับก็เริ่มเบ็ดที่ 4.5 นะครับที่ปุ๊กำลังเล่นอยู่นะตอนนี้ปุ๊เล่นอยู่นะครับ ในช่วง 13 นาฬิกานะครับ28 นาทีนะ วันนี้นะครับก็ตรงกับวันที่ 2 นะครับมิถุนายนนะ เดี๋ยวเราจะเล่นทุนสลับไปนะครับเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะโอ้โหดอกนี้ได้มา449กันไปก่อนนะครับ เรานะครับเปิดทุนสลับไปเรื่อยๆนะครับเปิด bet สลับไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ทุนนะขออภัยด้วยนะเราเล่น bet สลับไปเรื่อยๆนะครับแล้ว bet ที่เราเล่นจะเป็น bet ค่อนข้างสูงนะ เราจะไม่มีเทคนิคที่แน่นอนนะครับเพราะมันเพิ่งต้นเดือนจริงๆนะครับนะเรายังไม่สามารถบอกได้ว่าต้องเล่น6ไปเท่าไหร่นะครับ9สักเท่าไหร่กำลังดีเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ ปุ๊ยังบอกไม่ได้ 100% นะครับแต่ที่มาแนะนำวันนี้คือทุนที่เอามานะครับแล้วก็ bet ที่เริ่มต้นเล่นน่าจะประมาณไหนเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ การเล่นนะครับในทุน100นะครับค่อนข้างที่จะเสี่ยงอยู่นะครับในช่วงนี้นะ ถ้าเรานะครับไม่ได้บอกนะครับการเลื่อน bet หรือการเพิ่ม bet ยังไงเราขออภัยด้วยนะครับนะ ขออภัยนะครับมีโทรศัพท์เข้าเล็กน้อยจ้ะ ตอนนี้อยู่ที่ bet 9 บาทนะครับเดี๋ยวไปกันต่อเลยนะ โอ้โหเสียดายนะครับโบนัสไม่เข้านะครับสงสัยช่วงต้นเดือนแบบนี้น่าจะเจ้าหนี้น่าจะเยอะนะครับนะ <laughs> ก็เดี๋ยวนะครับเราจะเอาทุนกลับไปนะครับวันนี้จะได้หรือเปล่านะเราเอามา300นะครับต่ำๆที่ปุ๊จะต้องเล่นได้ก็คือ600นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรา จะแนะนำเลยในช่วงนี้พยายาม bet 6ขึ้น 4.5 ขึ้นแล้วก็ ลองทุนสัก 200-300 ดูนะครับ แต่ถ้าใครนะครับอยากให้มันลำบากตัวเองนะถ้าไม่ไหวอยากได้เกมทุนน้อยจริงๆเดี๋ยวปุ๊จะนำมารีวิวหลายๆเกมเลยนะครับ ว่ายังไม่เข้าตอนนี้ bet ขอเพิ่มไปที่ bet 15นะครับ เดี๋ยวขอเพิ่มไปที่ bet 15นะครับผม โอ้โหดอกนี้ไปเต็มๆนะครับได้โล่มาก่อนนะครับเต็มลายไปเลยนะ75นะครับผม ตอนนี้นะครับเรายังใช้การเปิดเทอร์โบกับ auto สลับกันอยู่นะครับนะ ยังเปิดสลับกันบ้างได้นะครับในต้นเดือนแบบนี้นะเดี๋ยวช่วงวันที่5ถึงวันที่6เดี๋ยวจะมาเจาะลึกลงไปอีกนะครับว่าเล่นแบบไหนดีนะครับนะ เอ้ยเกือบเต็มลายนะครับ ฟับเขาให้ ฟับ เกมโรม่านะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดูนะครับเป็นเกมสไตล์เก็บ combo นะครับมีถึง2ฟังก์ชันดีๆก็คือฟังก์ชันเก็บ free spin แล้วก็โบนัสนะครับ ถือว่าเป็น1เกมเลยนะครับที่ค่อนข้างนะครับนิยมที่สุดเลยนะครับกับค่าย XO และ Joker นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ PG นะครับอีก หนึ่งค่ายที่ตอนนี้ถือว่ามาแรงเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวปุ๊จะนำมารีวิวเกมให้ดูนะครับเพื่อนๆขอกันเข้ามาค่อนข้างเยอะถ้าใครอยากดู PG เร็วๆนี้นะครับกดไลค์แล้วก็กด sub ให้หน่อยนะครับนะแล้วก็คอมเมนต์มานะครับถ้าอยากดูจริงๆนะโอ้โห bet 45 ดอกนี้ไป450เลยนะครับ10 เท่าไปเน้นๆเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่ทุน522แล้วนะครับ เรายังจะลาก bet กันต่อนะครับยังไม่หยุดแค่เท่านี้นะ แต่ก็ถือว่าได้กำไรมาพอสมควรแล้วนะครับนะถ้า คิดว่า ทรงมันจะไม่คือแล้วก็พอได้ก็เทิงพอนะครับผม แต่ผมยังสามารถ จากที่แตกนะครับยังเข้าตลอดอยู่นะเพราะฉะนั้นมันยังมีโอกาสที่ยังจะได้อยู่นะครับ แต่ปกติถ้ามันไม่เข้ารวมๆจะมี จังหวะหนึ่งที่เข้าเน้นๆนะครับให้เรานะถ้า เจอแบบนั้นนะครับถ้าได้เข้าดอกนั้นแล้วก็ให้ลองเปลี่ยนเกมเล่นดูก่อนนะครับถ้าอยากเล่นอีกก็ค่อยกลับเข้ามาเนาะ ตอนนี้นะครับปูขอเพิ่มเบ็ดไปที่75นะ อาจจะเสี่ยงหน่อยนะครับแต่ก็ คุ้มนะครับในการแรกนะ โอ้โหแล้วเต็มไป475แล้ว4 combo แบบนี้เพื่อนๆ4 combo แบบนี้กับ bet 75นะครับ เกิน <laughs> เกิน สิงโตออกยากไม่เป็นไรนะครับขอให้แตก combo มาอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ โอ้โหแล้วเต็มลายค่อนข้างดีเลยนะครับผมนะ อย่างที่เห็นนะครับเกมค่อนข้างยืดนะครับเพราะฉะนั้นนะ ทุนน้อยนี่ค่อนข้างเล่นยากอยู่นะครับนะประมาณ 200-300 กำลังโอเคเนาะ ยังไงนะครับก็รายชื่อ ผู้โชคดีนะครับอาจจะไม่ได้ขึ้นนะแต่ ผมแจกทุกคนนะครับทุกคอมเมนต์นะแค่คอมเมนต์เข้ามาเนาะเดี๋ยวติดต่อมาได้ทางไลน์เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามถึงตอนนี้แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็ เน้นๆไปเลยนะครับ 1,500 กว่าๆนะครับเกือบ 1,600 นะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ